Energy นะคะ เอาเป็นว่า Spirit Guide ของคุณหรือว่าทีม Spirit ของคุณกำลังเตือนอะไรคุณนะคะ เหมือนรู้สึกว่าคลิปนี้เหมือนเรา เราต้องเตรียมตัวกับอะไรบางอย่างนะคะ เอาเป็นว่า ทีม Spirit ของคุณนะคะ กำลังเตือนอะไรคุณ นะคะ Spirit ของคุณ หรือ หลายคนก็อาจจะมาในรูปแบบของ Angel ก็ได้นะคะ whatever เอาเป็นว่า คลื่น เราตรงกันเราจะได้เจอคำเตือนนี้ เราจะได้เจอเจอ message นี้ มีบางอย่างกำลังเหมือนอยากจะต้องรีบบอกคุณ <laughs> โอเคค่ะ เราเริ่มกันเลย หัวข้อวันนี้เป็นอะไรดีเอ่ย ขอ หัวข้อที่เกี่ยวกับสิ่งที่จะเตือนหน่อยค่ะ King เหรียญเหรอ King เหรียญ King เหรียญคือการทำความดีนะ เกี่ยวกับทรัพย์สินแน่นอนแหละ เกี่ยวกับความสำเร็จ แต่ก็เกี่ยวกับการ charity การทำความดี การช่วยเหลือ สร้างทานบารมี นะคะ อืม Three Three of Cup เหรอคะ การทำอะไรบางอย่างที่เป็นกลุ่ม นะคะ เป็น เป็นกลุ่ม หรือว่า เป็นทีมก็ได้อะ เป็นกลุ่มเป็นทีม นะคะ ร่วมสร้างอะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูค่ะ คนที่ได้มาเจอพลังงานนี้ ตอนนี้คุณเป็นยังไง พลังงานตอนนี้คุณกำลัง คุณ <laughs> กำลังต่อสู้ นะคะ คุณกำลังต่อสู้ คุณกำลังเผชิญหน้ากับศัตรู คุณกำลังเผชิญหน้ากับปัญหากับอุปสรรค เอาตรงๆ มัน challenge นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายคุณพอสมควร นะคะ คุณกำลังเจอสิ่งที่ท้าทาย คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน กับเนี่ย สิ่งที่เผชิญอยู่ มันไม่ได้ง่าย แต่ก็มัน แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณ เหมือนมาท้าทายคุณ เหมือนมาทดสอบสติปัญญาของคุณด้วย เหตุการณ์ที่คุณเจอ อ่า แล้วก็ทีมสปิริตของคุณนะคะ อยากจะบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว You on the right path นะคะ อย่า give up เด็ดขาดนะ อย่า give up คุณได้มาถูกทางแล้ว ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับสิ่งใดอยู่ นะคะ คุณได้มาถูกทางแล้ว แน่นอนเส้นทางของเราอ่ะ มันไม่ได้โรยด้วยแบบกลีบกุหลาบหรือแบบมันราบเรียบเสมอไป ถ้าชีวิตเราไม่ไปไม่เจอความทุกข์นะคะ ไม่เจออุปสรรค มันก็ไม่ได้เรียกคำ มันก็ไม่ได้ถูกเรียกว่าเกิดมาเพื่อเรียนรู้ใช่ไหมล่ะ เออ นี่ นี่คือสิ่งที่ ทีมสปิริตของคุณอยากจะบอกคุณ นะคะ ว่าอย่า give up คุณมาถูกทางแล้ว จริงๆด้วย เหมือนคุณกำลังจะ give up ด้วยซ้ำใช่ไหม คุณเศร้า คุณคอตก คุณเหนื่อย คุณท้อแท้ อารมณ์คุณแบบมันเหนื่อย มันท้อแท้ เออ คุณก้าวข้ามผ่านแบบความ dark ไม่ได้ คุณก้าวข้ามผ่านความ หดหู่ไม่ได้อะค่ะ ยิ่งตอนเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบด้านมันทำให้พวกเราอะตึงตึงเครียด นะคะ แล้ว ความทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้เรากอดนะ <laughs> หมอบัวจะบอกนะคะเวลาเราแบบจากโลกใบนี้ไปอ่ะ มันเอาไปไม่ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างบางบางทีเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง นะคะหันมามองถึงสิ่งที่คุณเหลืออยู่ เอออะไรที่มันแบบสูญเสียไปแล้วที่มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาคืนมาได้บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ เออ อ่ะเข้าใจทั้งเจอสถานการณ์ทางด้าน อ่า ทางด้านอะไรนะสิ่งแวดล้อมสภาวะแวดล้อมแล้วก็ด้านจิตใจด้วยนะคะอันนี้คือคนที่ กำลัง เผชิญอยู่ คุณต่อสู้อย่างมากๆเลยเห็นไหม คุณต่อสู้คุณเผชิญหน้ากับมันนะคะ แต่ว่ามันก็มีสัญญาณเจ้านกออกมาบอก นะคะว่า โอเคแหละ คุณได้รับการนำทางคุณได้รับแบบว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังช่วยคุณบางคนเพิ่งเห็นนกมาเนี่ย การเห็นนกของคุณอาจจะเป็นนกที่แปลกๆหน่อยนะหมอบัวไม่รู้ เอออยู่ดีๆก็แบบ เออผีเสื้อนก อะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ วางแผนก่อนไม่ว่าคุณกำลังจะดำเนินการสิ่งใดก็ตาม เหมือนตอนนี้ให้เราวางแผนอย่าใจร้อนอะไรจะเกิดขึ้นต้องเฮ้ยต้องต้องวางแผน นะคะก่อน take action นะ มันเริ่มได้แล้วเนี่ย อะไรกำลังจะเข้ามาคะ ที่จริงคุณเองคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองคุณเป็นคนที่สตรองคุณเป็นคนที่แบบ เฮ้ยลงมือทำอะไรอย่างนี้เลยนะ take action ลงมือทำเลย The Lover หลายคนก็มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์แหละ อืมโอเคสิ่งที่กำลังจะเข้ามามันเป็นเหมือนแบบ อ่ามันเป็นเหมือนแรงดึงดูดของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เออสิ่งที่กำลังจะเข้ามามันเหมือนความชอบดึงดูดความชอบ นะคะอาจจะเป็นสถานการณ์หรือผู้คนก็ได้ที่มามีอิทธิพลกับชีวิตคุณ เออ สมมติว่าถ้าเป็นผู้คนก็จะเป็นคนที่แบบ กามเทพ นำพาให้ได้เจอกัน นะคะเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือหลายคนก็อาจจะมีส สถานการณ์โผล่ผุดขึ้นมาให้คุณได้เลือกเส้นทางบางอย่าง โอเค อ่ามาดูซิ เอาล่ะสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหาคุณมันเป็นพลังงานที่เข้ามาแบบ เร็วมากรวดเร็วมาก พุ่งเข้ามารวดเร็วมาก แต่การเข้ามาอย่างฉับพลันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่แบบ perfect timing นะคะ perfect timing กำลังจะเกิดมี the star ขึ้นมาบอกเลย energy ของคุณน่าจะประมาณไม่เกินสองเดือนนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดเรื่องดีๆกำลังจะมา สถานการณ์กำลังจะคลี่คลาย สิ่งที่คุณกำลังแบบเผชิญอยู่นะคะ คุณแบบมันจะคลี่คลาย แล้วมันบวกกับการ manifest ของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ passion ของคุณ ความชอบของคุณ แล้วก็แรงบันดาลใจของคุณนะคะ คุณจะฟื้นคืนพลังอีกครั้งหนึ่ง เชื่อสิ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แทบจะใจออกเลยอะไม่เอาแล้ว ไม่ไหวแล้วอะช่วงนี้เจอแบบวิกฤต อยากจะเลิก บางคนนะคะ เจอแบบการเลิกทำธุรกิจ เลิกทำนั่นทำนี่เยอะแยะมากมายใจออกนะ เพราะว่า โอเค ยุคของการถูกบีบนะคะ ของเศรษฐกิจของ เอ ไอ ของอะไรต่างๆ นานา นะคะทำให้ทุกคนเกิดการแบบ เฮ้ย ทำยังไงดี ไม่ว่าจะเป็นแบบต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่เจอ ต้องเรียนรู้ต้องปรับตัว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับ เนี่ย น่าจะประมาณสองปีนะ มันจะมีบางอย่างที่จะเข้ามาบิ๊กเช้งสำหรับพวกเรา แต่เอาเถอะ ก่อนที่จะถึงวันนั้นแน่นอนเราจะต้องแบบดิวกับปัจจุบันก่อนนะคะอ่าภายในสองเดือนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้น อ่า ทุกอย่างจะคลี่คลายขึ้นแล้ว Six of Wands บางเรื่องคุณจะได้รับการแก้ไข บางสิ่งบางอย่างจะได้รับการแก้ไข ผ่านการช่วยเหลือของเพื่อนก็ได้ หรือว่าของคนที่อยู่ในกลุ่ม หรือว่าโซเชียล หรือว่ากลุ่มกลุ่มคนที่คุณทำงานด้วย หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ connect เออ connection ของคุณอะนะคะ ได้ได้ได้รับการช่วยเหลือ อาจจะเป็นเรื่องเงิน อาจจะเป็นเรื่องการแบบ support ทางด้านการแบบเอ่อผลลัพธ์บางอย่าง อือฮึบางคนน่ะ อาจจะได้เป็นช่วง timing ที่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ประมาณสองเดือนเนี่ย น่าจะมีในเรื่องของการได้เริ่มต้นใหม่ ได้เดินทาง ได้ได้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หนึ่งในนั้นเป็นความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่าเผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโตนะคะ เขาอยากจะบอกคุณสิ่งที่คุณแบบเผชิญอยู่มันเป็นแน่นอนหรอกมันวุ่นวายมันขัดแย้งมันอะไร แต่มันทำให้แบบเราได้เติบโตทางด้านภายใน แล้วก็ได้แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้แบบเขาเรียกว่า ได้ปรับตัวเป็นยุคที่ทุกคนต้องปรับตัว เป็นยุคที่มันแบบต้องเอาตัวรอดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นมันไม่ได้ง่าย บอกเลยว่ามันไม่ได้ง่าย อืม มาดู keyword ของคนที่มาเจอคลิปเนี้ย ทำไมคุณถึงได้เจอคลิปนี้คะ เพราะว่าภายในของคุณเรียกร้องอะไร อันนี้น่าจะเป็น divine ของคุณด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างบางคนน่ะถามในเรื่องของอาชีพการงาน ของคุณด้วย หน้าที่การงานสังคมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น มันเป็นส่วนหนึ่ง มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ มันอาจจะมีอิทธิพลกับคุณเร็วๆนี้ เขาเลยให้คุณได้มารู้ message บางอย่าง เออ message จริงๆด้วย อันนี้ message นี้บอกเลยว่าต้องเปิดจิตใต้สำนึกของคุณ ก็จะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามานะคะ อาจจะเป็นโชคลาภ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์บางอย่าง คุณกำลังจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง เกิดขึ้นนะคะ เซอร์ไพรส์นี้น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่เกี่ยวข้องกับ ความสามารถของคุณ หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณเริ่มต้น แต่ประตูแห่งจักรวาลนะคะ portal บางอย่างได้เปิดขึ้นเพื่อคุณ ในช่วงนี้ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้ โอเค เรากำลังจะเริ่มต้นบางอย่าง แต่การที่คุณจะเริ่มต้นนั้นอ่ะ มันจักรวาลบอกว่าคุณพร้อมแล้ว นะคะ คุณพร้อมแล้วกับการเริ่มต้นนี้ อืม อาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างแหละ แต่คุณพร้อมเรียบร้อยแล้ว เอ่อ Hangman บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะสละบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ว่าอาจจะเป็นช่วงที่สละ เป็นช่วงที่ให้อภัย เป็นช่วงที่ ตกตะกอนบางอย่างในชีวิตของตัวเอง เออ เป็นช่วงแห่ง <laughs> ตื่นรู้ล่ะ awakening นะคะ เป็นช่วงที่คุณสามารถเข้าถึง ภายในของคุณ เข้าถึงแบบการเรียนรู้ นะคะ ในเรื่องของ ชีวิต เออ ความต้องการของชีวิตตัวตนที่สูงสุดของตัวเอง เป็นช่วงที่คุณเข้าถึงมาก อืม เหมือน เหมือนบางครั้ง เราสามารถรับรู้แล้วก็สัมผัสได้ถึงในเรื่องของ พลังงาน แล้วก็ความหมายของจิตวิญญาณ ความหมายของการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อืม มาดูค่ะ Spirit Guide ของคุณทำงานยังไงตอนเนี้ย ทำงานกับคุณยังไง อุ๊ย น่ารัก อันนี้เกี่ยวกับสิบถ้วย ที่จริงสิบถ้วยมันเป็นครอบครัวเนาะ มันเป็นครอบครัวมัน บางคนอาจจะเห็น ลุงช่วงเนี้ย Spirit Guide ของคุณนะคะ ยืนยันว่าคุณได้ได้รับการแบบ นำทางหรือเป็นเมสเสจบางอย่าง คุณอาจจะเห็นสัญลักษณ์ของนกที่เป็นนกคู่ นะคะ whatever หรือว่าสัญลักษณ์ของความรัก รูปหัวใจ หรือว่า rainbow อะไรต่างๆนานา ที่มันเป็นสัญลักษณ์ของความแบบ complete หมอโบรู้สึกว่า บางคนถ้าคุณถ้าคุณโสดนะ คุณจะเจอคู่นะคะ คุณจะเจอคู่ บางคนจะได้เจอกับคนที่มีความหมายกับคุณ เออ คนที่มีความหมาย คล้ายๆ Soul Family แล้ว Spirit Guide ของคุณนะคะ ทีมเป็นทีมเวิร์คของคุณเนี่ย เหมือน เขากำลังทำงานบางอย่างเพื่อคุณนะ ใช่ เขากำลังช่วยคุณ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว นะคะ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว อืม คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว Six of Cups เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมคุณถึงได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสปิริตหรือจากสถานการณ์ มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณเป็นคนที่บางคนในนี้จะเป็นแบบว่าคนที่ถูกเลือก เป็น Star Seed เป็น Light Worker เป็น Earth Angel เออ คุณมากับความรักให้กับโลกใบนี้ ดังนั้น คือเขาจะมีเส้นทางของเขาเองว่า เมื่อไหร่เขาจะ มันมันถูกจัดวางไว้อะนะคะ อืมเห็นไหม The Empress The Empress ขึ้นมา ชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะความสะดวกสบาย มันจะดีขึ้นมากๆนะคะ จากที่ยากลำบาก จะดีขึ้นมากๆ คุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับการแบบถูกเลือก คุณคู่ควรกับการที่แบบ คุณ you deserve love you deserve the best thing อะนะคะ อืม นี่อะไรอะ บางคนก็เหมือนคุณบางอย่างเรียกร้องจากธรรมชาติเป็นพระแม่ไกอา พระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ลักษมี อ่า ความซื่อสัตย์ ความอดทน ความขยันของคุณ คนมองเข้ามาในตัวคุณ เขาเห็นความงาม เขาเห็นความแบบน่าเชื่อถือ เขาเห็นความซื่อสัตย์ เขาเห็นความดีในตัวคุณนะคะ ดังนั้นคนที่จะเข้ามา มันเป็นแบบเหมือนแรงดึงดูดนะคะ เหมือนคุณทำตัวเป็นแบบเหมือนของขวัญ คุณก็จะได้รับของขวัญอย่างแน่นอน เออ เหมือนเขามาบอกคุณน่ะ คุณกำลังจะได้รับของขวัญนะ เออ เพราะคุณแบบทำตัวเหมือนของขวัญ คุณก็จะได้รับของขวัญแน่นอน นี่ นี่คือทีมสปิริตกำลังบอกคุณนะคะ อืม Four of Pentacles หลายคนกำลังเหมือนจัดการบางอย่างอยู่ บางคนจัดการวางแผน ควบคุม control แผนตัวเอง หรือว่ามี budget ในเรื่องของการเงินอ๋อเดี๋ยวนะ ขอดูการเงินจะเป็นยังไง การเงินจะเป็นยังไง บอกแล้วนะว่าจะดีขึ้น อ่า บางคนกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆด้วย หลายคนที่เจอเรื่องลำบากเพราะว่าหนึ่ง การเงินมีปัญหา เออ มันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีผลกระทบกับการเงินของคุณด้วย มันเลยทำให้คุณเครียด <laughs> มันเลยทำให้คุณเครียดนะคะ โอ้โห The Sun มา บอกเลยว่าการเงินของคุณ คุณจะพบแสงสว่าง คุณจะเจอปาฏิหาริย์ <laughs> คุณจะได้รับการแบบ The Sun มาแก้ไขอะ เออ เหมือนระบบสุริยะที่แบบมาทำลายล้างเรื่องไม่ดี เออ อันนี้พูดบ่อยแล้วเนาะ The Sun คือชื่อเสียงโชคลาภความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ อะไรก็ตามที่ถ้าสมมติว่ามันมีปัญหามันจะได้รับการแก้ไข แบบไม่คาดฝันเลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แบบดีที่สุดใน Major Arcana นะคะ หรือว่าในแบบไพ่เจ็ดสิบแปดใบ เอาเป็นว่าเลิกเครียด บางครั้งมันไม่ผิดนะคะ ที่เราจะเครียดที่จะกังวล เพราะว่าแน่นอนเราต้องการความชัวร์ เราต้องการความปลอดภัยในการใช้ชีวิต อันนี้หมอโบเข้าใจ แต่บางครั้งการที่เราเครียดคุณรู้ไหมคะว่า บางทีเครียดกับวางแผน มันต่างกันนะ บางคนคิดคิดคิดหาทางออก แต่ว่าคิดยังไงก็ไม่เจอ บางทีเราก็ต้องวางมันไว้ก่อนนะคะ ถ้าเรายังแก้ไม่ได้เราวางมันไว้ก่อน แล้วเราไปทำอะไรที่แบบให้สมองคุณเคลียร์ก่อน คุณถึงกลับมานั่งคิดมันใหม่อีกที มันจะเจอทางออกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เวลาที่คุณเครียด มันจะมีแบบพลังงานของความกลัววิ่งเข้ามาสิงคุณ ความกลัวนะคะ กลัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะถูกบล็อก ดังนั้นสิ่งที่คุณดึงดูดมันก็ถูก cancel ไป โอเค อืม ถูกสุดยอดมาก การเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างมากๆเลย timing ไม่บอกนะคะ พลังงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าคนที่ได้เจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้ Spirit Team อยู่กับคุณแล้ว สิ่งใดที่คุณต้องเตรียมตัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คะ อะไรที่คุณจะต้องเตรียมตัวบ้าง เตรียมเลยนะคะ Devil อะไรล่ะ ถ้าเป็นกับคุณตัวคุณเองมันก็คือ Dark Side ของตัวเราเองนะคะ อีโก้ อุปสรรคต่างๆ สุขภาพ toxic คุณต้องเตรียมตัวเลย คุณอาจจะต้องเคลียร์กับเรื่องนี้ สิ่งที่มันสะสมอยู่ สุขภาพหนี้สิน เรื่องที่ toxic เรื่องที่มันควรจะจัดการอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเตรียมตัวเลย มันจะต้องจบ เรื่องไม่ดีต้องจบได้แล้วนะคะ เรื่องไม่ดีจะต้องจบ เพราะอะไรคะ มันต้องได้เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว มันถึงรอบ รอบใหม่ได้แล้ว โดยเฉพาะคนที่มีอายุในช่วง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบสี่ ห้าสิบสอง ห้าสิบเก้า นะคะ อืม คือคุณต้องเคลียร์ได้แล้ว เป็นช่วงที่ต้องเคลียร์เพื่อการเริ่มต้น โอเคแหละ อืม หลายคนนะคะ กำลังจะมี inspiration บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เป็นแบบแรงบันดาลใจ อือฮึ แต่หมอบอกว่าคุณจะออกจากเรื่องที่ไม่ดีได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอก keyword ทางจิตวิญญาณก็คือละทิ้งสิ่งที่ไม่เติมเต็ม อะไรที่เรารู้ว่ามันไม่เติมเต็มเรามา เราก็จะไม่แช่มันไว้นาน หนึ่งมันเสียเวลา <laughs> หนึ่งมันเสียเวลา สองนะคะ คุณจะค้นพบแสงสว่างของคุณ คุณจะพบค้นพบเส้นทางของคุณ คุณจะตามหาสิ่งที่คุณเจอได้ นะคะ อืม บางคนอาจจะมาจากแบบอยู่ดีก็คิดได้ขึ้นมาอยู่ดี แค่บรรทัดเดียวความหมายของแบบ เอ่อ อ่านหนังสือความหมายของแค่แบบ keyword นึงประโยคนึงมันก็เปลี่ยนเราได้ หรือบางคนอาจจะผ่านจากการเดินทาง ผ่านจากสัญลักษณ์บางอย่าง หรือว่าเออฟังคลิปฟังอะไรแล้วแบบ อยู่ดีๆมันก็ทำให้คุณได้แบบ ได้ ได้ตามหาแล้วก็ได้เจอสิ่งที่คุณแบบจะเติมเต็มชีวิตและก็จิตวิญญาณของคุณนะคะ อืม เอาล่ะ คือนี่คือคือคำเตือน อ่ะ สุดท้ายสามใบพรนะคะ พรจาก Spirit ทีม Spirit ของคุณ พร The Moon พลังงาน The Moon เป็น Intuition นะคะ เอ่อ เวลามี Full Moon New Moon จะเป็น วันที่ดีมากถ้าคุณจะนั่งสมาธินะคะ Energy หรือว่า Vibe ของคุณนะคะ จะดีมากๆ อืม แล้วคุณสามารถ connect กับเขาได้ด้วยในวันที่เป็น New Moon แล้วก็ Full Moon นะคะ เก้าเหรียญ นะคะ เก้าเหรียญคือสนใจ กับสัญลักษณ์ สนใจกับสิ่งรอบข้าง นะคะ เติมความสุขให้กับตัวเอง เออ ทำ self love อะไรอย่างเงี้ย สนใจสิ่งรอบข้างนะคะ Judgment การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดค่ะ Circle นี้ อันนี้เป็นการตื่นรู้ นะคะ อะไรก็ตามที่คุณได้รอคอยมาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นทางคำตอบทางด้านแบบฟิสิกส์ ร่างกายและจิตใจอะไรต่างๆนานา ถึงเวลาแล้วที่มันจะจบ ที่มันจะสิ้นสุดนะคะ เออ แล้วคุณจะเป็นอิสระจากแบบ สิ่งที่มันแบบ มันขังคุณไว้อะ <laughs> เออ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ส่วนใครสนใจนะคะ อยากที่จะลงคอร์สไพ่ยิปซีกับหมอโบ ทักมาได้เลย ชมรายละเอียดได้เลยต่อจากนี้นะคะ เลิฟๆค่ะ มาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ คอร์สปลดล็อกทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าการเรียนดูดวงแบบมืออาชีพนะคะ สอนให้ตั้งแต่ new beginning เลยนะคะ จนถึงมืออาชีพดูดวงเป็นภายในคาบเลย นะคะ แต่ต้องบอกว่าคลาสนี้ขอคนที่ตั้งใจ ขอคนที่อยากจะรู้ข้อมูล อยากจะเรียนรู้จริงๆ เพราะว่าเนื้อหาของเราเป็น เน้นเนื้อหา เน้นๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำนะ เนื้อๆเลย แล้วก็ พร้อมปฏิบัตินะคะ เออ ทฤษฎีเต็ม แล้วก็ปฏิบัติเต็มๆเลย ขอคนที่แบบชอบการเรียน ชอบแบบเรียนปุ๊บเข้าใจปั๊บเรียนรู้ได้ แล้วก็แบบสามารถทำเป็นเลยนะคะ ไม่แบบ ไม่เอื่อย ไม่ลีลา ไม่แบบว่า <laughs> ไม่มีแบบเว้นไว้ทิ้งช่วงอะไรไม่ค่ะอ่ารุ่นนี้ก็คือแบบ เปิดทีมาทีเดียวปุ๊บนะคะ ก็คือแบบเรียนเรียนฝึกๆ แล้วก็ลงมือทำกันเลยนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียนทางด้านแบบ คุณไม่จำเป็นต้องดูดวง เอาไปดูดวงเป็นแบบอาชีพก็ได้ แต่คุณสามารถใช้สัญลักษณ์นี้เพื่อเป็นการเชื่อมต่อนะคะ กับพลังงานรอบตัวนะคะ หรือว่ากับจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าการยกระดับบางอย่างนะคะ เปิดเป็นไพ่ออราเคิลก็ได้ หรือว่าสื่อ energy กับจักรวาลก็ได้นะคะ หรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาเปิดมาใบนึง เออ วันนี้สิ่งแบบอะไรแบบสปิริตบอกอะไรฉัน หรือว่าวันนี้สิ่งที่ฉันเจอ มันมีความหมายว่ายังไงเหรอ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้เป็นแบบเป็น detail เป็นข้อมูลให้คุณ มันมันยิ่งกว่าการแบบดูดวงเป็นนะคะ ก็เลยแบบว่าเรียกว่าเป็นคลาสที่แบบออกแบบมาเพื่อคุณได้สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ inner self ของคุณพลังนะคะ แล้วไพ่ก็คือเป็นสื่อกลางที่เชื่อมคุณ แล้วก็ energy รอบด้านไม่ว่าจะเป็น Spirit Guide ของคุณจักรวาลนะคะ หรือ ตัวตนที่สูงสุดของคุณนั่นเองนะคะ อย่ารีรอคลาสนี้นะคะ เป็นคลาสสุดท้ายเป็นห้องสุดท้ายลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เคยลดแบบนี้มาก่อน แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายด้วย ก็ไม่แน่นะคะ จะเป็นรุ่นสุดท้ายก็ได้ <laughs> เพราะว่าหมอโบจะไปคลาสอื่นแล้วนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือสอบถามแอดมินได้เลย เรียนกันต้นเดือนนะคะ เจ็ด แปด เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอคนที่พร้อมแล้วก็ใจรักในการเรียนรู้ หวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ เลิฟๆค่ะ
เปิดพลังจักรวาลผ่านไพ่ ตื่นรู้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่คลาสดูดวง แต่มันคือ ประตู สู่การเข้าใจพลังภายในของคุณเอง เรียนรู้การอ่านไพ่แบบจิตวิญญาณเชื่อมโยงพลังจักรวาลกับเส้นทางชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรืออ่านไพ่มานานแล้ว คลาสนี้จะ up level การรับรู้ของคุณ จนคุณสัมผัสได้จริง จักรวาลกำลังเรียกคุณ ได้ยินไหม นี่คือคลาสไพ่สายจิตวิญญาณที่จะปลุกพลังการรับรู้ในตัวคุณให้ตื่นขึ้น ไม่ใช่แค่เรียนอ่านไพ่ แต่คือการเดินทางเข้าใจ พลังชีวิต เพราะทุกใบไพ่คือกระจกสะท้อนจิตของคุณเอง สอนสดเข้มข้นเข้าใจง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และผู้อ่านไพ่ระดับโปรจำกัดจำนวนผู้เรียนเพื่อการเข้าถึงพลังลึกจริงสมัครตอนนี้เลย ก่อนที่จักรวาลจะพัดโอกาสนี้ไป